สวัสดีครับผมน้าโรจน์นะครับ ก็อยู่ที่กันที่ ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับ ประชาอุทิศ 76 ทุ่งครุกรุงเทพนะครับ วันนี้ คลิปสั้นๆนะครับ เราจะมาแนะนำให้ รู้จักกับ นี่ฮะ ขา หมุนรอกสปินนิ่งนะฮะ ขาหมุนรอกสปินนิ่งแบบ ชนิดที่เรียกว่าเป็น แกนเสียบนะฮะเป็นแกนเสียบแบบนี้นะฮะก็คืออีกข้างหนึ่งก็จะเป็น น็อตตัวผู้นะฮะ แล้วก็เป็นฝาปิดกันฝุ่นในตัวเนาะ สังเกตดูว่ามันจะเป็นเกลียวแทงเข้าไปในนี้นะฮะนี่ฮะ นะ ตรงด้านนี้ก็จะเป็น หกเหลี่ยม นะครับหกเหลี่ยมนี่ก็คือ สำหรับรอกจีนทั่วไปนะแล้วก็รอกไดว่า อาบูอะไรพวกนี้ที่เป็น spinning นะที่เป็น spinning นะครับ เนี่ยสมมติว่าเรามีรอกอยู่หนึ่งตัวยกตัวอย่างมาอันนี้ขอยืม รอกทั่วๆไปมาหนึ่งตัวนะฮะ รอกทั่วไปที่ผมถือเนี่ยเป็นรอกแบบแกนเสียบนี่แหละนะฮะก็คือ คลายข้างใดข้างหนึ่งออก นะสมมติว่าเราหมุนซ้ายอยู่เราก็คลายข้างขวา ถ้าเราหมุนขวาอยู่เราก็คลายข้างซ้ายออกแกะมันออกมาครับง่ายๆแบบนี้นะฮะ ทำด้วยตัวเองได้ไม่ต้องมาทำที่ร้านนะ สั่งซื้อไปใส่กันเองได้เลยนี่นะฮะถอดออกมาปุ๊บก็เห็นแบบนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็ถอดออกไปเลย เราไม่ใช้เลย เก็บไว้ นะฮะตัวรอกก็จะเหลือแบบนี้เดี๋ยวนี้ เห็นไหมครับแกนตรงนี้มองเข้าไปจะเป็นหกเหลี่ยมนะฮะ ถ้าเป็นรอกของที่ผลิตจากจีน 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแกนเสียบเนี่ยใช้หกเหลี่ยมหมดแล้วก็ไดว่านะครับพวกที่ ไม่ได้ทำขาคู่ออกมานะครับแล้วเราเกิดอยากจะใส่ ให้มันเป็นขาคู่เป็น double handle แบบนี้นะฮะไปตกปลาหมึกหรือว่าตก ปลา อะไรก็แล้วแต่ที่ชอบลักษณะการเคาะอะไรเงี้ยนะหรือการหมุนแบบนี้มี balance ค่อนข้างสูงนะ ก็ใส่ไว้แบบนี้ครับนี่ฮะแขนตรงนี้นี่ประมาณ110 มิลนะ110 มิลพร้อมกับจับเป็นยางนะครับแบบนี้นะฮะสีเทาให้ไปด้วยคู่หนึ่ง นะครับใส่มาสมมติว่าหมุนซ้ายผมหมุนซ้ายใส่ เสียบไปฮะ สังเกตเวลาคลายออกพับได้ด้วยเห็นไหมฮะไม่เกะกะลงกระเป๋าได้ นี่ครับ ใส่ลงมาเสร็จปุ๊บอีกข้างหนึ่ง นี่ตรงนี้เรามีไปให้ด้วยฝาปิดกันฝุ่น ชุบโครเมียมเงาเงาเลยแต่รอกที่เราหยิบมาวันนี้มันเป็นสีแนว dark ๆเลยนะ เป็นสีดำภาพก็อาจจะดูมืดๆหน่อยหรือเปล่า แต่บอกได้เลยว่ามันเข้าได้หมดนะฮะ ยกเว้นชิมาโน่นะครับชิมาโน่ไม่ต้องน้อยใจนะเดี๋ยวสำหรับชิมาโน่เดี๋ยวจะมีมาให้วันหลัง เพราะชิมาโน่รู้สึกเขาจะเป็นแปดเหลี่ยมมั้งนะ อันนี้ขอยืมรอกตัวนี้เข้ามาก่อนพอใส่เสร็จแล้วนะฮะขันให้แน่นมันก็จะอยู่อย่างนี้นะฮะ ข้างนี้เป็นกันฝุ่นข้างนี้เป็น double hand เห็นไหมฮะ ก็ หมุน balance ดีขึ้นแน่ๆนะครับแล้วก็ ที่เหลือก็คือความสวยงามว่าแล้วแต่ นะครับนะว่าจะชอบ หรือเปล่านะส่วนใหญ่ก็เห็นถามหาแขนคู่กันมาเยอะนะครับ ก็วันนี้น้าโรจน์มาโปรโมชั่นจัดให้นะครับ แบบนี้นะครับ ทั้งฝาปิดกันฝุ่นทั้งแขนแบบนี้นะครับ399 บาทนะครับ นี่เวลาเก็บคลายแบบนี้ คลายออกแล้วพับได้ฮะ นี่ปุ๊บเห็นไหมฮะ399 บาทนะครับ ก็ สั่งซื้อ นะครับทักข้อความไปเลยหรือไปตาม ID Line แอดที่ผมขึ้นมาให้ก็ได้ หรือใครที่ดูในเพจอยู่นะฮะ นะครับ สินค้ามีไม่เยอะ นะครับ ลองดูครับนี่ครับฝากไว้ด้วยนะฮะ Double Handle นะครับ จากน้าโรจน์นะครับ วันนี้ก็ ไปละนะฮะอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่จะมาที่ร้านนะครับ ประชาอุทิศ 76 ทุ่งครุกรุงเทพสุดซอยเลี้ยวซ้ายอยู่ซ้ายมือมาตาม Google Map ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่จะ inbox มาถามกันนะว่า สินค้ายังมีอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ถ้ายังมีอยู่ส่งมอบก็โอนตังมา ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ แล้วก็เสียค่าส่ง EMS 50 บาทนะครับทั่วประเทศเลยนะครับ ก็เอาไปแต่งรอก ของท่านก็แล้วกันสินค้าจะไปเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะฮะ นะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ ก็พบกันคลิปหน้าครับผม ไปนะครับ สวัสดีครับ